สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม Jast Sreepomsa จาก ซี บี อาร์ Party Channel นะฮะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาพูดกันในเรื่องของ RAM Air นะครับ RAM Air หลังจากที่คุณทอง นะครับ สุภาวัฒน์นะครับถามเข้ามานะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับนี่ถามเข้ามานะครับ เรื่อง RAM Air พี่มันแรงขึ้นจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าอ่า นะครับ ก็เดี๋ยวจะตอบคำถามนี้ในวิดีโอนี้นะครับนะ RAM Air คืออะไรนะครับ RAM Air ก็คือตัว ดักอากาศนะครับดักอากาศให้ไหลเข้า ไปยังกรองอากาศได้ง่ายนะครับ ไหลให้มันไหลเข้าไปยัง ชุดดูดอากาศให้ง่ายนะครับทำไมต้องง่ายล่ะ ก็เพราะว่า เวลาเครื่องยนต์ต้องการอากาศนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เสียเวลาก็คือมันจะหน่วงเครื่องนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอากาศสามารถไหลเข้าไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เครื่องยนต์ก็สามารถทำงานได้ต่อเนื่องนะครับ มีประสิทธิภาพนะฮะ ก็ความฟิตความ แรงของเครื่องก็จะกลับมานะครับ จากทฤษฎีก็เหมือนมันจะแรงใช่ไหมนะครับ แต่ทีนี้ ผมดูแล้วมันมีคนเคยทำอยู่นะครับ ในกลุ่ม ซี บี อาร์ เนี่ยแหละฮะทำแกก็ใช้แรมแอร์แกทำมาจากท่อน้ำทิ้งนะครับของเครื่องซักผ้านะครับ ก็เป็นไอเดียที่ create มากนะครับนะก็ก็ถือว่า ก็ดีนะครับ ลองทำดูเนาะลองทำดูนะครับ ก็ผลนะครับผลก็คือ มันจะตอบสนองดีนะครับ ในรอบต่ำนะครับ แล้วก็กลางนะครับ เพราะว่าในรอบต่ำกับกลางเนี่ยเครื่องยนต์เขาต้องการอากาศ หมุนเวียนอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ มันก็จะไหลเข้ามาไหลเข้ามานะครับ แต่ทีนี้ในรอบสูงในรอบสูงเนี่ยอากาศมันจะเข้ามาเกินไงครับ อากาศไหลเข้าเยอะเกินนะครับ เพราะว่ายิ่งเราขี่ที่ความเร็วสูงเนี่ย มันจะวิ่งเร็วเนาะอากาศก็ยิ่งเข้าไปเร็ว ทีนี้มันจะอากาศมันจะมากเกินกว่าความต้องการของเครื่องยนต์แล้ว นะครับนะ มันก็จะ drop ลงนะครับในช่วงปลาย นะครับนะ ก็ผลสรุปก็คือประมาณนี้นะครับ ถามว่าดีขึ้นไหมนะครับ ดีขึ้นในชั่วขณะหนึ่งนะครับ ในช่วงความเร็วความเร็วหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดความเร็วเกินความเร็วที่ผมว่าไปเนี่ย มันก็เครื่องมันจะ drop ลงด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันได้อากาศมากเกินนะครับ แต่ว่าถ้าลองคิดดีๆนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถตัดอากาศในช่วงที่ว่ารถมันต้องการ อ่า คือมันเกินนะครับ อากาศที่มันเกินไปเนี่ย เราสามารถตัดในส่วนนั้นออกไปได้เนี่ย มันก็น่าจะดี นะครับ แต่ว่าจะมีสูตรอะไรไหมนะครับ ก็ ก็ ยังผมยังไม่เคยลองนะครับ ผมก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่ามันจะมันจะมีวิธีไหนไหมนะครับ ในการทำให้ แรมแอร์อะไรพวกนี้นะครับ ช่วยให้รถมันแรงขึ้นได้จริงหรือเปล่า นะครับนะ อย่าลืมไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าอากาศที่มันไหลเข้ามาได้เร็วขึ้นนะครับมันไหลมาจากหน้ารถนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันก็จะไหลเข้าไปนะครับยิ่งไหลเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากสิ่งสกปรกแล้วก็ยังมีพวกความชื้นนะครับความชื้นที่ที่รอบๆตัวรถนะครับนะมันก็จะเข้าไปง่ายขึ้นนะครับ นะ มันมีเหตุผลนะครับทำไมเขาถึงเอากรองอากาศไปไว้ บริเวณกลางๆรถสูงๆนะครับก็เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกพวกนี้นะครับการโคลนกันอะไรพวกนี้ครับนะทำให้รถมีอายุการใช้งานที่มากขึ้นนะครับแต่ทีนี้ ก็อย่างว่าแหละเรามันมือไม้เรามันซนไงเราก็อยากลองใช่ไหมครับก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรนะครับลองดูได้นะครับแต่สำหรับผมแล้วเรื่องแรมแอร์เนี่ยผมน่าจะขอผ่านไปก่อนนะครับก็คงยังไม่ได้ทำอะไรในเรื่องเรื่องนี้นะครับผมคงคงไม่ได้ทดลองทดสอบอะไร นะครับก็เอามาเล่าให้กันฟังนะครับแรมแอร์แรงขึ้นจริงไหมแรงขึ้นนะครับในระยะเวลาหนึ่งนะครับนะแต่ในช่วงที่ความเร็วสูงๆนี่ผมเชื่อว่ามันมันไม่ได้ช่วยหรอกนะครับเผลอๆอาจจะทำให้ อากาศมันเยอะเกินไปนะครับล้างเครื่องไว้ซะเปล่านะครับนะ อ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็มีสาระนะครับนะเรื่องแรมแอร์นะครับสุดท้ายก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ